เอาจริงอะไรเงี้ย เป็นตาฆาตกรนะครับเป็นตาสามขาวส่วนใหญ่อ่ะมันจะเป็นตาบางคนอาจจะไม่เป็นตาสามขาว ถามว่าตาสามขาวเป็นอย่างนี้ทุกคนไหมตอบว่าไม่เพราะว่าส่วนอื่นมันรองรับ แต่ว่าถ้าเกิดเจอตามสามขาวปุ๊บน่ะมันค่อนข้างที่จะอันนี้เจอมาหลายคนนะค่อนข้างที่จะอารมณ์รุนแรงไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายถ้าตาสามขาวปุ๊บเนี่ยอารมณ์รุนแรงเอาใจตัวเองสุดขีด โมโหง่ายอะไรเงี้ยตาสามขาวคิ้วชิดติดกันด้วยคิ้วยาวด้วยโอ้โหจบเลยหรือแล้วคิ้วหนาด้วยนี่โอ้โหจบเลยนะครับ มันบอกว่าตาสามขาวเนี่ย ต้องลอยนะตาจะลอยลอย ตาจะแบบ ลอยลอยนะครับเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูเนาะแล้วก็ มีจิตใจโหดเหี้ยมนะไม่ยอมใครนะครับแล้วก็ถ้าอายุยิ่งอายุ31ถึง34ยาวจรถึงตาเนี่ยแล้วตาแบบ ถือว่าไม่ดีอะนะครับ ชีวิตมักผกผันเนาะ